ครับ วันนี้ก็จะมา หาเครื่องนะครับวีโก้ วันนี้เรา เครื่องหลวมนะครับ จะมีการแค่เปลี่ยนแหวนนะครับ ก็ใช้งานได้ เหมือนเดิมลูกสูบก็ไม่ได้เป็นอะไร วันนี้เรา จะมาเปลี่ยนแหวนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับว่า เครื่องกุดหรือตันหรือเป็นยังไงบ้าง โดยทีมงานช่างเพชรกับช่างยมนะครับ ลงมือเอง ผมสอนมากับมือครับเด็กพวกนี้
แบกมาอยู่กลางบ้านเนาะ มาไป จอดรถอย่างนี้เลย
เย้ตายกี่บอก
มาโหลด
ช่างปัก
มาขำนี่ไป
เมื่อกี้ช่างยมได้ไป ทำการเชื่อม
เอ็ดจมเหลืออยู่
ไกลแล้วครับ
ผมมีกับเล็กสามหมุนมันนี่อยู่หันเล็กสามหมุนกลมๆอ่ะ
ใกล้ออกแล้ว
เห็นป่า
ลงที่ละลงลงไปแล้วก็โจมเอาผู้เดียวนั่น
สุกครับ
ได้หรอบ้างได้หรอ
ลงหันดา เนี่ย
ยังเจียวไปฝากเอาวะ
ปอกหวาดบ่ โอ้ปอกแน่แน่นอนอยู่
พัดนะครับจัดไปนะครับใครสนใจมาได้นะครับ ราคาเป็น มันคือแน่นดีอยู่เด้ล่ะ
แงนรู้แต่ว่าแหวนมันตายทั้งนั้น
โอ้ แต่ว่ามันกล้วยนกแรกนกแรกอยู่เนาะ
เดี๋ยวเสียรีบขึ้น เอาไปกินต้องคะแนน ลง
ลงเอกลงเอก
อีกแล้วนึงมากแล้ววะ
ยังยัง
โอ้ท่านมากเลยนั่น
เดี๋ยวแม่จิกมาโอ้แหวนมันตายอยู่
นี่ไม่เช็คอยู่ในรังปัก
เอาซ้ำลงกันเลย
ไปจับ
เคสนี้เปลี่ยนแหวนนะครับ
บริมากลางเลย อยากฟังแรงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่น เอามาก็ได้เอามาเตรียมไว้ มุดลงไปได้อผู้หนึ่ง
เอาน้ำมันใส่ขวด มึงว่าสิมุด
ล้าง ล้างเสร็จใส่แว่นเรียบร้อยนะครับ
ลงติ๊กต็อกเหรอ
YouTube
น้องน้องหนักเมื่อไหร่ เต็มเลยเนี่ย
แก้ควันขาวนะครับ
มุดลงไปใส่
ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อไม่ต้องเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแค่แหวน
ใส่ได้บ่ใส่เบิ่ง ใส่ได้ก็ใส่เลย
ร้านช่างอยู่ที่อำเภอนายานะครับ จังหวัดอุบลราชธานี
มีกระดาษดังไว้
สามสี่หนึ่งหกศูนย์ แก้ไขเบื้องต้นนะครับ
เอาสูบซีมาสูบซีมา
อาการไม่หนักมาก
พี่แบบ
สูบซีมา
อย่างกูเยี่ยมนี่
เดี๋ยวทาหมุนลงไปก็ได้ปัก
วีโก้นะครับ
เขาหนีเดี๋ยว เขาก็เยี่ยงเลย นวดในวันนี้ร่างห่างเลย
ได้สีก็รอด เอามาใส่ด้วย
สนใจติดต่อครับ อำเภอนาเยีย มีที่เดียว
ในประเทศ
ในอำเภอนาเยีย มีผ่าเครื่องแบบไม่ต้องถอดไม่ต้องยกอะไรมากนะครับ
เอากายหยอดน้ำมันเครื่องมาเห็นนั่นน่ะ
เปลี่ยนแค่แหวน บางคนไม่รู้ก็เอาเสือไปทำสุที่ถั่วแดนนะครับ
เดี๋ยวใส่อยู่ไม่จอย
เอาเอาใส่หยอดให้เอามา ใส่ได้บ่กาวะ ใส่เข้าไป
แน่ใจว่า โอ้ยผ่านอยู่เลย น้ำตาลนี่ น้ำตาตักหนึ่ง มึงเครื่องหยองมันเขา มันเขา แบบคนละสีเด้อดีตแบบขาวแบบ
นี่บ่ดินมัน
เขาอะไรวะ
เอาละบ่ มันบ่ตรงได้ปักปักปัก ว่างลงว่างลงอย่าไปย่อขึ้น เอานอนใจบ้านี่
ใช่ไหมวะ
ต้องไปล้างอีกไปล้างอีก
ฮะ บ่แม่น
ไปล้างเอาอีก
ว้าย
วิสุทธ์
ทั้งหมดปักนั่นมาเขาปัก
วัว อาทำอะไร
ยกขึ้นจังหน่อยปักยกขึ้นจังหน่อยเอาลงมานี่ เออ เอานั่นมาบ้านี่
ทำอะไรปักทำอะไร
เอานั่นมาใส่ มัดสันตัวนั้นเออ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 
ไหวหรือเปล่า ไม่ไหวก็ไปนอน
นั่งอยู่หันละนี่มานั่งนี่อย่านั่งหมอน้ำเด้อ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง
บอกตัว
ปาทูเซียบ
เยี่ยงก่อนที่สองเกี่ยวคนอีสานอีสานพา
อีสานพาเที่ยว
คนอีสานได้ไม่จำมาจากไหน
ช่องนี้มีสปอนเซอร์มากมาย
โอ้เนี่ย
อย่าดิ
ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็
น่าทำแน่นอนตัวนี้
เบิ่งแหวนนำได้แหวนครบเบิดทุกตัวว่าแหวนน่ะน็อตก้อนเดียวใส่
เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นะครับ
ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ ลง มีคิดค่าบริการ
แหวนอยู่ไหน ฮะ
ช่องปี เอาตัวนี้ออกไปก่อนนะ
ลงโฆษณาประชาสัมพันธ์
ดึงออกไปด้วย สองทุ่ม
เพชรมาประกอบเพชร
ยังนะ เดี๋ยวดึงออกไปด้วย อืม
ไปไปเบิ่งเลย
เอามาเอาเวียนเลย
พูดเพชรเงี้ยลง
ใส่เวียนนี่ น้ำแยกไป ขันเอาหัวสู
ขัน เอาเอา ขันสี่สิบก่อน สี่สิบหกสิบแปดสิบ เก้าสิบ
แย่วะนะ
เจ้าก็บ่ฝากให้สุก
ตามด้วยประแจปอนนะครับ ไล่จากตรงกลางและ ออกนอก
ตามต่อตามต่อ
ขันฝาสูบ
ผู้ฝากที่ดี ต้องมีผู้ฝากต้องมีผู้ฝาก
ในเงินอยู่ด้วย
ต้องมีผู้รู้ดิ
ตามระบบนะครับ
ถ้าคนดูไม่ครบ หนึ่งร้อยคนผมจะลบช่องผมออก
แมนตี้ <laughs>
เยอะแยะเอะเอะ
เกียร์ปอนนะครับ
ถ้าผมตื่นมาพรุ่งนี้ผมไม่เห็นคนดูครบหนึ่งร้อยคนผมจะ ลบช่องผมออก